C C I และ I M B ได้ร่วมกันจัดโครงการเพื่อช่วยเหลือเด็กที่ขาดแคลนอุปกรณ์การเรียน เพื่อให้เด็กเหล่านั้นได้รับโอกาสที่จะเข้าถึงการเรียนรู้อย่างเท่าเทียมกัน สิ่งที่เราจะให้คือ อุปกรณ์การเรียนที่จำเป็น เช่นสมุดปากกา ดินสอ กระเป๋านักเรียน เป็นต้น ทุกท่านจะได้รับ หนึ่งร้อย ชุด เพื่อนำไปแจกให้กับเด็กๆ ในครอบครัวที่ยากจนที่ขาดทุนทรัพย์ โดยที่เราจะเน้นพื้นฐานด้านความสัมพันธ์ระหว่างผู้ให้กับผู้รับ เพื่อสามารถสานต่อด้านความสัมพันธ์ที่ดีเพื่อที่จะนำข่าวประเสริฐไปยังครอบครัวและชุมชนในอนาคตต่อไป หากท่านกำลังหาโอกาสเพื่อการเชื่อมต่อพระกิตติคุณกับชุมชนนี่คือโอกาสที่ดีสำหรับทุกท่าน ขอเชิญผู้สอน ที่สนใจเข้าร่วมโครงการสมัครได้แล้ววันนี้จนถึงวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันยี่สิบสาม